มัน ปฏิโท ทดโท คนนู้นก็หล่อไม่แพ้ใคร หล่อแบบ slow motion ไม่ยอมตัดผม ร้อนไม่ไป เร็วๆย่างเร็วๆเด้
พอบ่ายโมงเราก็ได้ถึงเวลาการไปถ่ายบัตรประชาชนตามที่นัดไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางไปถ่ายบัตรประชาชนอีกรอบนะคะ นี่เวลาบ่ายโมงค่ะเป็นเวลาที่ร้อนมากๆ ร้อนจริงๆ ร้อนแบบโมโห ร้อนแบบหงุดหงิดอะ ไข่มุกก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป มีภาคแล้วแหละ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบัตรประชาชนไปทำบัตรประชาชนนะคะ เพราะเรามีนัดกันบ่ายโมงค่ะ น้องไข่มุกเป็นคนพูดเนาะ แต่ว่ามันก็มีเสียงหลายอย่างแหละ แม่บุ๋มก็เลยต้องอัดคลิปเอา ตอนนี้กำลังเดินทางไปกันค่ะ แล้วเราก็ไปกันเลย ไข่มุกบอกว่าแม่ถ่ายลูกสาวให้แม่หน่อย แล้วระหว่างเดินทางลูกสาวก็ถามว่า แม่แม่จะไปเลือกตั้งไหม แล้วแม่จะเลือกเบอร์อะไร แม่ก็บอกว่าแม่ยังไม่รู้ แม่ยังไม่เลือกพรรคอะไรนะ แม่เลือกแม่เลือกที่จะพักผ่อนอย่างเดียว แล้วไข่มุกก็เลยถามพ่อ แล้วพ่อจะเลือกพรรคอะไรพ่อ พ่อก็บอกว่า พ่อก็ยังไม่รู้ อยู่ในใจพ่อนี่แหละ สรุปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเลือกพรรคอะไรนะคะ ตอนนี้เราพักผ่อนอย่างเดียวก่อน <laughs> พักผ่อนกายา แล้วเราก็เดินทางต่อกันเลย ระหว่างเดินทางเราก็ชมบรรยากาศพูดคุยอะไรกัน พอนั่งอีกสักพักหนึ่งก็ทำการถ่ายรูปลูกสาว ลูกสาวว่ารักพ่อที่สุดเลย อุ้ยตอแหล ตอแหลมาก <laughs> นางเป็นคนที่รักพ่อมาก ถ้าเวลาแม่ด่าพ่อนะปกป้องตลอด ถ้าถึงเวลาโมโหมาก็ด่าเหมือนกันนะคะ ด่าคุณพ่อ
ลูกสาวพี่เขาถามอะไรมั่ง
นั่งไปขำไปแล้วเราก็มาถึง
เป็นคนอะไร
ที่ ทำบัตรประชาชน
เป็นคนอะไร
เป็นคนเพชรบูรณ์
ชื่อ แม่ชื่อ
สุธามาศอินป้อง
พ่อ
นิรุตหนูวงศ์
มีพี่ไหม
ไม่มี
มีน้อง
มี
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้ชาย ลูกสาวแม่ลูกสาวก็อีเต้าพี่เขาไปว่า มีน้องเป็นผู้หญิงยากแต่ น้องผู้หญิงหลายอ่ะเลยเต้าบ่ได้เลย เออผู้ผู้ชาย
ต่อไปเราก็รอคิวนะคะ รอเขาเรียกคิว ดีหน่อยที่เขตคันนายาวนะคะ คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอถึงเวลาแล้วเราก็ได้ไปสแกนนิ้วมือนะคะ ตอนนี้นั่งรอเขียนชื่ออะไร นางก็บอกว่าตื่นเต้นมาก <laughs> นี่นะคะ ถึงเวลาสแกนนิ้วมือนะคะ สแกนนิ้วมือ นิ้วชี้ นิ้วขวา อะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ เราก็รอให้พี่พนักงานเขาเรียกไปถ่ายบัตรถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อย ถึงกับขั้นต้องดมยาดมอ่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากนางอ่ะ แล้วก็ไปเขียนชื่อรอรับบัตรได้เลย ตอนนี้ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือแบบว่าเร็วมาก ไม่ได้รออะไรนานเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเขียนชื่อ เขียนชื่อตัวเอง
สอบถามคุณไข่มุกหน่อยค่ะ
แล้วนางก็บอกว่านางตื่นเต้นมาก พอดีนางดูโทรศัพท์แล้วเสียงเพลงมันแม่ก็เลยตัดออกดูลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์มาแล้วแย่ยุ่งเลย <laughs> ตอนนั้นบอกว่านางตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจนเขียนชื่อตัวเองผิดว่างั้น แล้วเราก็รอรับบัตรเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ลาพี่พนักงาน ที่อยู่จุดบริการลูกค้าเนาะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเลย อากาศข้างนอกก็จะร้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเย็นสบาย แล้วนางก็ดีใจเย่เย่ได้บัตรประชาชนแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แล้วนางก็กลับบ้านได้ โอ้ย กว่าจะเสร็จมาช่วงเช้าก็นัดไปบ่าย นัดบ่ายเออ ก็ไม่รอ รอไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แล้วนางก็พูดไปยิ้มไป โอ้ย ดีใจจังเลย ดีใจ ดีใจอย่างนั้นแหละ ตอแหลไหมล่ะ ลูกสาวใครก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเย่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  <laughs> แล้วนางก็ไปเลย แล้วนางก็จะเล่าบอกว่า เนี่ยบัตรประชาชนได้บัตรประชาชนแล้วนะคะ เด็กหญิงปิ่นอนงหนูวงคา แล้วนางก็เดินไปชมบรรยากาศ เออ ดีใจ โอ้ย พูดไม่หยุดอะ พูดแบบไม่รู้อะไรของนาง ดีใจจังเลยแม่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหนูก็ได้เป็นคนกรุงเทพแล้วนะคะ คุณแม่ขา